เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากลำบากครั้งละ 3,000 บาท ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี หลายคนสอบถามกันเข้ามาว่ามีจริงหรือไม่ เป็นข่าวมั่วหรือว่าข่าวปลอม คำตอบสำหรับเรื่องนี้คือเป็นข่าวจริงนะคะ ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.ที่มีการให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุทั่วประเทศ แต่ต้องมีปัญหาได้รับความยากลำบาก หรือว่ายากไร้ และต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ถึงจะได้รับการช่วยเหลือ มีวงเงินช่วยเหลือครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท โดย 1 ปีได้รับสูงสุดไม่เกิน 3 ครั้ง ซึ่งช่องทางในการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดให้ไปติดต่อที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละจังหวัด หรือว่าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ได้เลย สำหรับคุณสมบัติของผู้ที่สามารถยื่นคำร้องเพื่อขอรับเงินสงเคราะห์จำนวน 3,000 บาทได้ ต้องผ่านหลักเกณฑ์ดังนี้ 1. ต้องเป็นผู้ที่ประสบปัญหาได้รับความเดือดร้อน ด้านที่พักอาศัย ด้านอาหาร หรือว่าเครื่องนุ่งห่ม 2. เป็นครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อย ด้วยเหตุที่หัวหน้าครอบครัวเสียชีวิต ทอดทิ้ง สาบสูญ หรือต้องโทษจำคุก เจ็บป่วยเรื้อรัง หรือพิการไม่สามารถประกอบอาชีพได้ 3. ประสบปัญหายากลำบากไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ และ 4. เป็นคนไร้ที่พึ่ง และนอกจากนี้ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เปิดช่องทางในการให้ความช่วยเหลือแบบออนไลน์หรือ e-service เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและการให้บริการด้วยความรวดเร็วแก่กลุ่มเป้าหมาย ซึ่งจากเดิมที่ต้องมีการเดินทางเข้าไปขอรับความช่วยเหลือด้วยตนเอง ที่หน่วยงานของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งมีขั้นตอนในการยื่นขอรับเงินผ่านทางระบบออนไลน์ดังนี้ 1. ให้ทำการสแกน QR Code หรือยื่นคำขอรับบริการในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ www.dsdw.go.th 2. ให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน 3. ให้ถ่ายรูป พร้อมกับแนบไฟล์เอกสารไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับสภาพปัญหา และ 4. ให้ตรวจสอบความถูกต้อง จากนั้นให้กดปุ่มบันทึกข้อมูล เมื่อเจ้าหน้าที่พม.ได้รับข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะโทรกลับไปยังผู้ยื่นเรื่องเพื่อติดต่อสอบถาม และนัดหมายวันลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน จากนั้นเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เยี่ยมบ้านตามกระบวนการสังคมสงเคราะห์ เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่กรอกไว้ สุดท้ายจะมีการพิจารณาคุณสมบัติของผู้รับเงินสงเคราะห์ ว่าเป็นไปตามระเบียบที่กำหนดไว้หรือไม่ เมื่อผ่านเกณฑ์การคัดกรองข้อมูล เจ้าหน้าที่กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ยื่นขอรับเงินสงเคราะห์โดยเร็วที่สุด ผ่านทางบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับเจ้าหน้าที่ หากใครมีข้อมูลสงสัย สามารถศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ www.dsdw.go.th หรือสามารถทำการติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร 02 659 6399 ในวันและเวลาทำการ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ